สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแคว้นโบราณสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณค่ะ มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองพระนครประเทศกัมพูชา ปัจจุบันและได้ขยายอำนาจบริเวณปากแม่น้ำโขง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางของไทย อาณาจักรขอมมีความเจริญรุ่งเรืองได้รับวัฒนธรรมจากอินเดีย เช่น ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน พระพุทธศาสนานิกายมหายานคือแนวคิดเรื่องพระโพธิสัตว์ แสดงให้เห็นว่าการช่วยเหลือผู้อื่นต้องมาอันดับแรก จนถึงกับกล่าวว่าพระโพธิสัตว์แม้นจะต้องรับทุกข์รับโทษทัณฑ์ หรือกระทั่งยอมตกนรก เพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ก็ต้องทำ ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งทรงมีพระราชมารดาเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์สุโขทัย จึงได้เสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองของสุโขทัยในขณะนั้น เพื่อป้องกันการขยายอำนาจจากล้านนา ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2006 ได้ทรงรวมสุโขทัยเข้ากับอาณาจักรอยุธยา ส่วนในดินแดนไทยมีศาสนสถานเป็นปราง หรือปราสาทหินที่ได้รับอิทธิพลเขมรอยู่ทั่วไปเช่น ปราสาทหินพิมายที่นครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้งอยู่ที่บุรีรัมย์ ปราสาทสามยอดอยู่ที่ลพบุรี ปราสาทเมืองสิงห์อยู่ที่กาญจนบุรี เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่หนูได้เรียนเสร็จแล้ว คุณครูจะให้หนูทำแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับโบราณสถานเกี่ยวกับศูนย์กลางอาณาจักรขอม แล้วก็ให้หนูโพสต์ใต้คลิปคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะ สวัสดีค่ะ